เอาละครับไหลลงมาจุดปล่อยพร้อมๆกันครับ ดูจากสูจิบัตรท่านผู้ชมถ้ามีสูจิบัตรในมือ เป็นเที่ยวที่สิบหกครับ เป็นด้วยในสายบี มัจฉาน้อยนาวาร่องน้ำแดงครับท่านผู้ชมเทพถุงปุ๋ยร่องน้ำสีน้ำเงินครับ
มัจฉาก็แปลว่าปลาแล้วครับ
ใช่
มัจฉานาวานี่ปลาน้ำ ไม่มีปลาบกครับนอกจากปลา น้ำเต้าแล้วก็
ว่า
มีกุ้งหอยอยู่บ่
มีกุ้งครับพี่
โอ้ย มันเป็นเรื่องของการพนันนี่เห็นไหม
เจอแล้วพออีสานง่วงหน้าง่วงหลังอยู่นี่
เอาละครับนิ่งแล้วครับท่านผู้ชม มองไปที่จุดปล่อยตอนนี้ครับเรือทั้งคู่จุ่มพายแล้วครับท่านผู้ชมเอาละครับ
มัจฉาน้อยนาวา
เอาละครับท่านผู้ชม ดูธงยังกลางสีแดงอยู่ครับ เอาแล้ว กรรมการให้สั่งให้ร่องน้ำสีแดงครับ มัจฉาถอยนิดๆบอกงั้น
โอ้
เพราะว่าล้ำหน้าลงมา
เอาอาจารย์คือตาดีแท้
โอ้ยกะตาต้อมบ่คือตาซุปบูเฒ่านางก็โจแกแกอยู่นี่ไหม
ว้าย
ผู้นุ่มย่อมตาต้อมอยู่แล้ว
โอ้โห
เมื่อมันซุปเอาเมียสายตาสั่นบ่ติเหรอ
โอ้ยสั่นบ่สั่นผมยังบ่ใส่แว่นตาบังไว้โหเนาะ
ยังว่าเหรอผู้ว่าเอาเมียก็เลยสายตาดีต้อม
บ่เป็นหยังที่สาเหตุใส่แว่นตา
เป็นอย่าง
คันบ่ใส่มันสิสายตาเหี่ยวโพด
โอ้ติ
เอาละครับ
เขาบอกว่ามีสองอย่างครับใส่แว่นดำเนี่ย
อ่า
ประเด็นหนึ่งก็คือตาแดงออกมาแล้วท่านผู้ช
เอาละครับเรือเล็กประเภทเจ็ดใบพายครับพี่น้องก็ไม่พูดไม่จาไม่ว่าอะไรไม่ต้องไปถามไทยว่านาน้ำท่วมหรือยังตอนนี้มันไปหมดแล้วตั้งแต่เดือนต้นเดือนกันยาทีแรกไม่ต้องไปถามไทยต้องประกอบภารกิจใส่กันมาอย่างเดียวเลยทีเดียวลงพายแบบเต็มใบครับช่วงยาวสาวนี่บนพิธีจากกระชากแหลงแสงมาสายธาราลำน้ำชีหลังวัดสุปัญญาราประกันยาเดือดผู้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 แล้
ม
เอาละเว้ยยังดูไม่ออกยังบอกไปถูกว่าไปเป็นไปแล้วก็ต้องจับใส่กันมาเป็นจัดจัดจัดทีเดียวหัวหัวเริ่มใส่กันได้แล้วครับอ้าวช่วยหน่อยครับเรือกู้ภัยครับด่วนเลยครับด่วนเลยอ่าไม่เป็นไรครับ
ว
เรือกู้ภัยของเราพร้อมเต็มที่ครับสุดยอด
ก็ เป็นเรือมัจฉาน้อย มัจฉาก็แปลว่าปลาแล้วครับ
ว่า
น้อยก็ปลาน้อยก็ชอบน้ำอยู่แล้วก็เล่นน้ำไม่เป็นไร
ครับผม
พี่น้องจากเมืองบัวครับน้องธีรเดช ไม่ต้องไปห่วงกางเกงตัวที่สามนะครับ
แม่
เราต้องเอาเรือไว้ก่อน
เอา เกาะเรือนะครับพี่น้องชาวเรือไม่ต้องสละเรือนะครับโอ้โหเอาละครับ กู้ภัยของเราก็รวดเร็วนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสนามของเราเป็นสนามดีมีคุณภาพอยู่แล้วเรือท้องแบนไม่ต่ำกว่าห้าลำแล้วครับที่ช่วยกันดูแลในขณะนี้
เรามาดูเที่ยวต่อไปครับ